สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลย อ่ะวันนี้นะครับรองเดี่ยวมีควายมาเปิดราคาให้นะครับเป็นควายของคุณตาเจริญครับท่านผู้ชม เป็นควายของคุณตาเจริญบ้านนาทรายนะครับ เบอร์โทรแล้วก็ข้อมูลผมจะลงไว้ที่ปกเลยนะเป็นควายโคมแม่ลูกครับ เขาเรียกว่าเป็นควายส่งลูกอีกตัวหนึ่ง ส่งได้เด็ดขาดมากเลยนะครับ เอามาดูที่แม่ก่อนแล้วกันเนาะท่านผู้ชมนะดูที่แม่ อันนี้เป็นแม่เขานะครับ แม่สถานะก็คือตอนนี้ก็คือท้องอ่าสอดช้างอุดรไว้นะครับมีใบมีหลอดครบคุณตากี่เดือนนะผมจำไม่ได้ช้างอุดรนะอ่าประมาณสามเดือนนะท่านผู้ชม เหลือแค่ตรวจท้องนะแต่ว่าไม่น่าพลาดแล้วครับ แม่สูงไม่เยอะนะ สูงแค่ร้อยสามสิบบวกลบแต่ว่าส่งลูกโคตรๆเลยนะเอาดูแม่ก่อนเดี๋ยวจะให้ไปดูลูก แม่สูงร้อยแค่สามสิบบวกลบนะครับ อ่างนะอาจไม่สูงเยอะแต่อ่างแล้วก็น้ำนมนี่ล้นเลยนะท่านผู้ชมลองเดี๋ยวไปดูแล้วตอนลูกดูดนมนี่โอ้โหนมร่วงลงพื้นเลยนะตัวนี้นะนี่แหละเขาเรียกว่าควายส่งลูกนะครับสถานะก็คือผสมช้างอุดรในท้องได้สามเดือนมีใบมีหลอดครบเอาสูงแน่แหละช้างอุดรพร้อมกับลูกชายนี่เลยนี่ก็ของแท้ของจริงครับเอาหลบแล้วเดี๋ยวต้องเดี๋ยวจะเดินไปให้ดูเป็นลูกชายเบิ้มพันล้านนะท่านผู้ชมเนี่ยขออนุญาตเดินมาทางนี้อ่ะนี่เห็นแล้วลูกชายเบิ้มพันล้านอายุเจ็ดเดือนนะครับหน้าสูงร้อยยี่สิบหลังร้อยยี่สิบห้าแล้วครับนี่ท้ายโด่งมากนะครับแค่เจ็ดเดือนครับหลังร้อยยี่สิบห้าแล้วดูท้ายคนหาง เบิ้มของแท้ของจริงครับ ลองเดี๋ยวรับประกันได้นะ นี่เลย ครับ ของแท้ครับท่านผู้ชม ไม่มีหลอกกันแน่นอนตัวนี้ดูแล้วดูควายแล้วนะครับเป็นตัวผู้นะ อายุแค่เจ็ดเดือนนะครับ ความสูงขนาดนี้เนาะท้ายก็ร้อยยี่สิบห้าแล้ว เห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้แม่ ถ้ามีลูกก็เป็นลูกตัวที่สามในท้องนะ ไอตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สอง นี่ลูกเบิ้มนี่ ช้างอุดรอยู่ในท้องก็จะเป็นตัวที่สาม ซื้อสองได้สาม ซื้อสองได้สามเอาให้ดูลูกชัดๆก่อน วันนี้มีคมเดียว นะครับเป็นควายของคุณตาเจริญนี่ ท่านผู้ชม หล่อมากเลย อ่ะลองเดี๋ยวจะอ้อมไปให้ดู คนหางดูแล้วเมื่อกี้ ไข่ดีนะแต่ว่าถ่ายไม่ได้นะ อ่านั่นเดี๋ยวดูให้เออไข่ดีไข่เสมอนะท่านผู้ชม มาดูแข้งขาหน้าเขาก่อน นี่ท่านผู้ชมดูเขานะ นี่เลย นี่ดอกเขาเบิ้มพันล้านนี่ ลูกชายหน้าตา ซื้อสองได้สามเอาแข้งขาดูใหญ่ๆนะครับใหญ่มาก นี่เล็บดี นี่ครับนี่ เล็บจิก ดูเล็บหลังนี่ โอ้ดิรอเลยสรุปคือรอ แล้วก็ความสูงเขาเกินแม่เพราะว่าผ่ามาที่พ่อเยอะแล้วครับเพราะว่าเป็นควายส่งลูก น้ำนมนี่ล้นเลยนะท่านผู้ชมนะ เวลาดูดนมนี่จบจบจบล้นลงมากับพื้นเลย อายุเท่านี้ความสูงเท่านี้นะครับเอ้าฟังราคาเปิดครับ เปิดไว้หกหมื่นกับ สามพัน เป็นราคาเปิดนะครับโทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับคุณตาเจริญ ได้นะครับ ข้อมูลเบอร์โทรก็ลองเดี๋ยวลงที่ปกเลยแล้วก็ที่ใต้คลิปนะครับ มีคมเดียว นะครับ สองตัวสามหัวใจ ซื้อสองได้สามหกหมื่นกับสามพันบาทนะครับโทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับคุณตาเจริญครับผม โอเคครับวันนี้ผมลองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ